ผู้เป็นมารดา เป็นญาติพี่น้อง เป็นมิตรสหาย และเป็นผู้ที่มีความเคารพนับถือชอบพอกันด้วยความรักความระลึกถึง ความกตัญญูกตเวที คิดถึงความดีของท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ว่าท่านเป็นผู้ที่มีคุณงามความดี เป็นคนดี แม้ท่านจะล่วงลับไปแล้ว ความเป็นคนดีของท่านยังปรากฏอยู่ จึงได้ตั้งใจทำบุญอุทิศไปให้ เพื่อตอบแทนคุณงามความดีของท่าน มีคำพูดที่คนแต่ก่อนท่านกล่าวไว้น่าคิดอยู่คำหนึ่งว่า อันคนดีตายเหมือนใส่ร่มมาล้มหัก ผู้คนรักอาลัยอยู่ไม่รู้หาย และอีกประโยคหนึ่งว่าคนดีอยู่ก็มีคนรัก จากก็มีคนอาลัย แม้ตาย